สวัสดีครับ ผมรู้จักใจน้ำพองทองทอง ผมชื่อเดียวครับเดี๋ยวผมจะมา
ทำการทดลองครับ
ไปทดลองครับ
เสียบไหมครับ
ไม่รู้
หยิบ ใส่แก้วเลยครับ ปล่อย เจ้ามือลอย
อืม
เจ้ามือลอยครับ
รอครับ
ครับกดลงไปเลย
อืม
ปิดฝา ปิดแน่นๆเลย พอบีบบีบ บีบแน่นๆ บีบอีกบีบให้แน่นๆบีบหนักๆหนักๆ บีบให้มันหนักนี่ลงไปยัง ลงไปแล้ว อาเทมกด ถ้าปล่อยก็จะขึ้นมา ปึ๊บเรียบร้อยขอบคุณครับ
ครับ
ครับ